ฟุกครับ <laughs> ตัวนี้ฟุกครับผม ยิงไปแหบตัวบนโดนแหบตัว เนาะ ป่านักมานักนี่พันเอกว่าโจรเห็นหน้ากากวะเนาะ ดีกับมาเขี้ยวครบเอาอะ นี่ครับระหว่างทางกลับครับผม แวะเติมพลังหน่อยงอหน่อยนึงครับ แดงมาเมา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องคนเมืองออนทัวร์ครับผม วันนี้ผมมาออกทริปครับดำน้ำยิงปลาครับผมเป็นหมายคลองแม่น้ำในหมู่บ้านครับผมเป็นคลองน้อยๆนะหมายใหญ่นะครับเนาะ คลองน้ำวางครับเป็นหมู่บ้าน ใกล้ๆกันครับ จะดำเลาะไปต่ำ ข้างน้ำปลาแขบนี่ครับเห็นปลาออกนอกอยู่ครับผม น่าจะเจอตัวอยู่ ปลา แถวนี้จะ เป็นปลากระสูบปลานิล ปลากดเหลืองครับเป็น ปลาบ่ค่อยใหญ่ครับผม มีพอดีเพื่อนแนะนำมาว่าแถวนี้มีปลานักอยู่แต่ ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ผมครับผมเดี๋ยวต้องลองดูครับของอยู่ในน้ำครับผม วันนี้มาจับทีมงานเช่นเคยครับ มากัน5 คนครับ ตะกี้ถามเจ้าบ้านไปแล้วครับแถวนี้เปิ่นมาได้ห้ามเนาะมาได้อนุรักษ์ไว้ครับผม เดี๋ยวจะลองดำดู เลาะๆทางข้างนะครับ น้ำมาลึกครับผมแถวนี้เป็นคลองน้ำในหมู่บ้านครับ เดี๋ยวฝากติดตามรับชมทุกชมคลิปใต้น้ำตัวครับผมขอบคุณครับ นี่ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม ปืนไม้ครับ ทำเองครับผมอันนี้ไว้สำหรับยิงปลาน้อยปลาขาวปลาซิวปลาสร้อยครับ ของพานโอเปิ้นครับ พานโอเฮมลุ่มน้ำสารวินครับ นี่ครับ ปลาน้อยนี่ยิง สบายครับอย่างเงี้ย แน่พันวัดหยอกมาแล้วครับผมกดเหลืองครับ ตัวแรกครับ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยดูผลงานหน่อย
ครับผมครับผม
โอ้ไซส์สวยครับผม นี่อันนี้น้ำตื้นนี่เปิ้นเซียนเลยนะครับนี่นะ
เด็กน้ำตื้น
โอ้ตัวไซส์สวยแล้วครับนี่ครับ
สวยๆกัน
แกงใส่ยอดส้มครับเหมาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปใต้น้ำนะครับ
ครับผม
ปืนนี่มีประโยชน์ครับผมผมจะใช้ครั้งอย่างว่ากดเนาะ ตัวไทยตรงที่
ผมช่างเอก
นี่ครับ วิธีหังอย่างแบบง่ายๆครับผม
โอ้เยี่ยมมากครับผม
มีหลายวะมีนอกวะ
มันสองสามตัวนะ
โอ้กินเอาน้ำยามาตัววะ
เรียบร้อยครับง่ายๆครับ น้ำมันค่อยใสครับแล้วก็หันได้ ใกล้มากครับผมหันใกล้ๆครับ น้ำก็บ่กว้างบ่ลึกครับผมเหมาะครับการใช้ปืนใหญ่ครับ ปืนยิงยาวๆนี่เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ปืนไม้ที่พันโอเพื่อนประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับผมปืนน้อยๆนะผมก็ยังบ่เคยลองใช้นะครับ แต่หันปลา ขาวน้อยนี่น่าอยู่ครับ เดี๋ยวจะยิงปลาน้อยเอาก่อนดีกว่า เดี๋ยวลองดูครับผม นี่ครับ อันนี้มันมีเงี้ยงได้ รอพอครับจะได้ตัวพอ <laughs> บโดนนะครับ ป่าเว้ยครับ <laughs> ปลาขาวน้อย นะปลาต่อยแล้วปลาเว้ยฮะ นี่ครับมันจะมีเงี่ยงล็อกอยู่ครับ เสร็จปุ๊บ เขาล็อกเลยครับปุ๊บ ง่ายๆครับผม ฟุกครับ <laughs> ตัวนี้ฟุกครับผม ยิงแปดตัวบนโดนตัว <laughs> ยิงแปด ปลาขาวน้อยไก่ปลาโดนปลากดอยู่ตั้งหลังเว้ย เป็นที่ใช่ปะ
เอียตัวยังลูกแสบนิ้ว
โดนทั้งตัวใหญ่ที่หารมี4 นิ้ว แต่เข็มอะ วันนี้มาเป็นลูกแพรมาเปิดครับ เป็นลูกแหบไปก่อน เดี๋ยวจะ ลงในสกรรมเดี๋ยวจะย้ายหมายครับ น้ำบ่ค่อยดีครับแล้วก็เป็นแม่น้ำแคบครับ ตามหลายคนมาได้ วันนี้มาเป็นลูกแหบถ่ายทำเพื่อนกันแล้วกัน มีเด็กน้อยมาตัวหนึ่งคน
เด็กปั้น
แน่พรานโอมันร้ายนะครับ พรานโอว่าถ้าน้ำบ่ท่วมหูดังนี่ รับรองไปเซียนวะ ถ้าน้ำท่วมหูดังก็นี่บ่คาตาวะ
เปิดปุ๊บมาจูดให้แกทุก
เนาะ ป่านอกบ่นอกนี่พรานเอกว่าโจรเห็นหน้ากากวะเนาะ
เทียดอะ
ดีกับมาเขี้ยวครบเอาอะ เนี่ยครับ
ถือว่าใส่พอดีนะ
ปลาสร้อยปลาซิวปลาสร้อย เปิ้นยิงบกวนให้เอก เปิ้นยิงบกวนให้
ไปไหม
เดี๋ยวย้ายหมายครับ หมายนี้ปลาซิวปลาสร้อยครับ เขาจะไปย้ายหมายไปหาปลาสร้อยปลาซิว <laughs> วันนี้จะพาไปทัวร์ลำน้ำ คลองในหมู่บ้านครับ น้ำใหญ่เราไม่ไปครับ ครับผมวันนี้ย้ายสภาพใหม่ครับ ที่หมายตะกี้นี่ น้ำบอกค่อยดีครับอันนี้ย้ายหมายมา มาครับผม ไก่ไปได้ครับพันโอกระจัดแถมหนึ่งตัวครับผม ตายเนี่ย โอ้กดเหลืองครับตัวใหญ่ครับ พันวัดยิงบ่โดนครับผม ยิงวิทครับ <laughs> จัดไปครับผม สวยงามอยู่ครับ ปลาแม่น้ำลำคลองในหมู่บ้านครับผม อ้าวพายวัดจนแล้วครับ กดเหลืองครับยังหน่อย ใสสวยแล้วครับผม โอ้พานโอก็ยอมแล้วครับผม
วิดีโอเนี่ยตัวใหญ่นะ
ปลากดเหลืองมันชอบอยู่แต่นี่ครับก่อพายนะครับ อันนี้ก่อพายมันโกดในน้ำครับ มาอยู่ตามลืบไม้นะครับ ปืนแบบ ที่ผมมาให้ดูที่ของพานโอนี่จะ ยิงง่ายครับในไม้ครับ ถ้าปืนใหญ่มัน ถ้ายิงทะลุไม้นี่เงี้ยมันติดครับเอาออกแก้ครับเนี่ย เงี้ยมันติดไม้ออกแง่ครับต้องเป็นปืนน้อยครับปืนไม้ ไทยประดิษฐ์ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปล่อยเพื่อนตาวไป ที่เขาจะเล่นลำบนนะครับ ฮะ
สี ที่ไหน คูณเข้าไปกับเดียวคูณละคูณน้ำเข้าแก่
แม่ พระเอกกับเล่นเนอร์ มาธรรมดานะครับ หมายนี้มาธรรมดาครับผมกดเหลืองครับ แกงส้มครับผมเหมาะ โอ้โหดูการทำเงียบครับ
อันนี้อันตราย
มีอันตรายครับผมลิ้นเป็นหูด้วยครับ
ห้ามหลอกเลียนแบบน่ะ
<laughs> ความสามารถเฉพาะตัวครับ
สามารถเฉพาะตัวเนอะ
<laughs> ห้ามหลอกเลียนแบบครับผม
ตัวใหญ่หาตัวใหญ่มั้ย
แก้ปรากฏเหลืองนี่ก็พอกินละ
ใหญ่เลยเด้อ
แหล่งน้ำธรรมชาติครับผม
เอออันนั้นมันท่าไหน
คลองในหมู่บ้าน
ยากกัน
ครับผมติดตามผลงานกันยาวไปครับ
ขึ้นไปถึง
ครับผม ผลงานรวมวันนี้ครับ เป็นปลาน้อยมั้งครับผมกดเหลืองครับ ในนอกอยู่ครับ
เดี๋ยวว่าใจหน่อยนะ
อันนี้ฝีมือทีมงานแล้วครับผม <laughs> ได้ปลานิล
ตัวนี้นี่เกิงโลเนอะ
ตัวเดียวครับ ปลานิลตัวเดียว แล้วก็ อันนี้เป็นปลาซิวปลาสร้อยครับผม เป็นปืนไม้ที่พานโอบนประดิษฐ์ขึ้นมาครับยิงปลาน้อยได้สบายครับคลองน้ำแบบนี้
เดี๋ยวไม่ห้องสอน
กำลังช่วงนี้หาหมายไปเลยครับหมายเด็ดโยหมีครับยิงปลาน้อยไปก่อนเนาะ บอกว่ากันนะครับพอกินพออยู่อยู่ครับหากินหาอยู่กันไปครับผม คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันที่ต่อไปครับผม สวัสดีครับ นี่ครับระหว่างทางกลับครับผม แวะเติมพลังหน่อยงอหน่อยนึงครับ
มันอะไรเกี่ยวไหนแน่ต้องเกี่ยวเลยวะ
มาตัวป่าวัดสบายดูตั้ง
โอ้
นี่ครับ คนเหนือบ้านท้อง
เอาจดนะครบแล้ว
ใบจานครับ คนไทยท้องยี่แหล่ครับผม
เอาแก้วมาอีกอะ
นี่สูตรเพื่อเป็นสูตร แปลแบบสูตรคนเมืองครับ
คล้ายๆแบบคั่วกลิ้งเนอะ
ยัง
แซ่บครับผม
ให้เราไปเอานี่หอมก็หายละ